โอเคก็มาด่านถัดไปนะครับผนึกสีเขียว เป็นไอ้เจ้ากะโหลกนะครับก็จะเป็น ตี้นี้นะครับตี้สีแดงอาเธอร์ ที่ จะคอย buff นะครับแล้วก็ บัน บันนี่เป็น ตัวที่จะ คอยลดเกรดบอสนะครับเดี๋ยวเรากินเพิ่มเลือดไป ก็บันเป็นมนุษย์ด้วยนะครับทำให้ อาเธอร์เนี่ย เพิ่ม stack ให้บันนะครับเป็นเพิ่มพวกดูดเลือดอะไรพวกนี้ให้บันก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ โอเคก็ลุยกันเลย โอเค ด่านนี้ก็ค่อนข้างยากอยู่พอสมควรนะครับ อ่า โอ้โหการ์ดบันหงายมาดีนะครับ เดี๋ยวเราจะยังไม่ใช้แล้วกัน เราจะเอาเป็น อ่ะแบบนี้ รวมการ์ดบันไป ตั้งนะครับ ตั้งท่าแล้วก็ อ่ะตีไป เขาน่าจะตีอลิสก่อนนะครับหรือไม่ก็มาตีบันแต่ไม่เป็นไรครับผม อ่าตีอลิสก่อนนะครับ โอ้โหดูเลือดด้วยนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเรา บัฟให้บันนะครับ บันตี ก็อลิสน่าจะปล่อยตายนะครับแล้วก็ อาเธอร์ ก็พยายาม เล่นเกรดให้ดีๆนะครับว่าเราจะเพิ่มเกรดให้ตัวไหนบ้าง อ่ะ เกรดเต็มอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเป็น บันอันติ บันจกแล้วก็อ่ะอย่างนี้แล้วกัน อันติไปสี่หมื่นนะครับอันติเวลหนึ่งนะครับบันผมไม่ได้อัพอันติเลย ก็ถ้าอัพเต็มก็ น่าจะแรงกว่านี้นะครับ โอเค โอ้โหก็ ถามว่าดีไหมก็ค่อนข้างดีนะครับรอบนี้ แต่การ์ดอาเธอร์ไม่ออกเลยอลิสอย่าเพิ่งตายนะโอเค เรา ลดเกรดไป เร่งเกรดนะครับแล้วก็ อ่ะบัน รอบนี้อลิสก็จะเร่งเกรดให้เพื่อนด้วยนะครับหนึ่งจุด บันก็ตั้งอลิสอลิสขยันเกินไป อือหือ โอเค โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่รอบนี้เราไม่มีลดเกรดแล้วนะครับเดี๋ยวเรา อันติ แล้วก็บัน แล้วก็อาเธอร์ตีไปเลย โอ้โหไม่ตายนะครับ อือหือเดี๋ยวนิดเดียว บันโดนเคาะมาหนึ่งที อลิสก็ตายไปไม่เป็นไรครับผมยังไงก็น่าจะผ่านแล้วนะครับ อาเธอร์ ไซมอนก็ลงมานะครับรอบนี้ โอ้โหโอ้โหบัน บัน เอ็ม วี พี อาเธอร์ buff ให้บัน ulti แล้วก็ไซมอน โอเคก็ จบไปนะครับสำหรับเจ้าด่านนี้ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเนี่ย ก็ทีมเซตตามผมได้เลยครับผมทุกตัวหาง่ายหมด ก็อาจจะมี ตัวไหนล่ะมีอาเธอร์อ่ะใครยังไม่มีก็แลกเหรียญได้นะครับมันหาไม่ยากเท่าไหร่ทีมนี้ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับไอ้เจ้าผีกะโหลกนะ โอเคต่อไปก็จะเป็นเจอตัวเองและก็ประมาณนี้ครับผม ก็ การลงถ้ำก็จะประมาณนี้ครับผมก็ยิ่งมีตัวเยอะยิ่งเล่นง่ายก็โอเค ขอบคุณที่ คอยติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ